สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา สัตตมังมุนิลาจัสสะสุนันตุสักโมกดัง ธัมมัสสวนกาโลอายังปดันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เยสันดาสันตจิตตติสรณะสรณะเอทะโลกันตเลวา ภุมมาภุมมาจะเดวาคุณคณะขานาปยาวตาสัพพกาลัง เอเตอายันตุเดวาวลคณกมเยเมลุลาเชวสันโต สันโตสันโตสเหตุมุนิวลวจนังโสตุมะขังสมคา สัพเพสุยกวาเลสุยคาเทวาจะพรหมโน ยังอาเมหิกตังปุญญังสัพพสัมปติสาดกัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมคาศาสเนลตาปมาดาลหิตาหนตุ อาลคาสุวิเศษโต ศาสนาสจโลกสาวุธิภวตุสัพพดา ศาสนาปิยโลกันจะเดวาลคันตุสัพพดา สติงนตุสุขีสเปปริวาเรหิอัตโน อนิคาสุมนาหนตุสหสเบหิ ยาดิภี ลายโตวาโจลโตวา มนุสสโตวามนุสสโตวา อากิโตวาอุทกโตวา ปิสาจโตวาคานุกโตวา กันตกโตวานาคตโตวา เทนาปดาโลกโตวาสดามโตวาอสันติติโตวาสัพพุริสโตวา จันดาทิอาสามิกาโกนากุกุลาหิวิชิกามณิสัพพดิปิอาชาตลชา สุกลามหิงสายคาลคาสาดีหิ นานาปยโตวานานาโลกโตวา นานาอุปัตวะโตวาอารักขังคันหันตุ ยังมังคลังดวาสสหิจินตยิงสุสาเดวกา โสธานังนาดิกาชันติอาทติงสัญญมังคลัง เดสีตังเดวเดเวนะสัพพปะปะวินาสนัง สัพพโลกาหิตทายะมังคลังตังพนามเห เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเม อัตโกอัญญตลาเดวตาภิกันตายะลติยาภิกันตวนาเกวลกะปัง เจตวนังโอบาเสตวาเยนะภควาเตนุปสังกมิ อุปสังกมิตวาภควันตังภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสี เอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจฉบาสี ปูเทวามนุสาจมังคลานิอาจินตยุง อากังกมานาโสธานังบรูหิมังครมุตตมังอเสวนาจาปารานังปานิดานันจะเสวนา ปูชาจาปูชเนยานังเอตังมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเดสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตา อาตสมาปณิทิจะเอตังมังคลมุตตมัง ภาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตังมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทาลสสังฆโหอนากุลาจะกามันตาเอตังมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนวัชานิกามานิเอตังมังคลมุตตมัง อารติวิลติปาปามัชปานาจะสังยโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตังมังคลมุตตมัง กาลโวจนิวาโตจะสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตังมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสดาสมนานัญญาดัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตังมังคลมุตตมัง ตโปจะพระมจริยัญญาริยสัจจานะดัสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมัง
<laughs> เห็นใจมันนิ่งแล้วรู้ไหม หรือว่ามันไปแล้วรู้
มัน มันไปค่ะมันไปมันไปตรงนี
อ่า อ่า มัน้ไปแล้วรู้ แล้วก็กลับมารู้ ไปรู้ก็กลับรู้ก็กลับเบาๆ เห็นไหม ตอนไปมันก็ไปแบบเบาๆ เผลอไป ตอนรู้ก็กลับมารู้เบาๆ เห็นไหม รู้สองระบบอ่ะ ระบบเคลื่อนไหว
ค่ะ
เคลื่อนไหวแล้วก็รู้กายวิญญาณ แล้วก็ระบบความรู้สึกตัว นะความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่ยืน รู้ได้ป่ะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างระบบนี้ยังแบบ
อ่า
ยังติดขัดอยู่
เอ่อ ระบบอัตโนมัติไง
วันนี้
แบบขับรถนะเหยียบคลัตช์ด้วยเหยียบเบรกด้วย เหยียบคันเร่งด้วย ถือพวงมาลัยด้วย อัตโนมัติแบบนั้นนะฮะ
พยายาม
ทำได้เพราะว่าเราทำอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยค่ะที่ที่มาถูโบสถ์อ่ะ
เนี่ย อ่า
โอ้โหยอมเห็นใจที่มันเป็นมหากุศลสมนัสชัดมากเลยอ่ะ
อ๋อ
มันมันเหมือน มันชัดมากคือมันมีข้อเปรียบเทียบทำตรงนี้เหมือนกันแต่ใจ
ใจไม่เหมือนกัน
อ่าแต่เมื่อวานนี้โอ้โหมัน
มันเกี่ยวกับทำคนเดียวมั้งแล้วก็ไม่มีใครมาชวนคุย
อ่า
มันก็เลย จิตมันก็เลยสงบแล้วรู้ สงบแล้วรู้ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ทีนี้ก็มาเรียนรู้กับที่มันไปโน่นไปนี่ไปนั่นทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วกลับมารู้ เห็นไหม มันต้องได้ทั้งระบบอยู่คนเดียวระบบอยู่หลายคน
ระบบอยู่คนเดียวยัง
อ้าวแล้วก็บางทีไอ้อยู่คนเดียวเนี่ยมันมี อะไรที่เรา คล้ายๆกับมันไม่มีไอ้คนนู้นคนนี้มาอารมณ์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มันก็ทำให้จิตนั้นสงบได้แล้วก็รู้ได้
ค่ะ
แล้วต่อมามีอารมณ์ไปไปมามานู่นนี่นั่นทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วก็มา รู้ นะ เรียนรู้สองระบบนี่แหละ ระบบอยู่คนเดียวกับระบบอยู่หลายคน แล้วต่อไปเวลาที่มีความรู้สึกตัว มันเหมือนมีวิเวกด้วย เวลาที่ มี อารมณ์อะไรมาก็ รู้ได้ด้วยเห็นไหม รู้ได้ สามารถรู้ได้ทุกอารมณ์ รู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ ฮะ
อยากจะรู้อย่างนั้น
อ้าวก็บอกให้รู้มันมีอยู่แล้วก็เรียนรู้กับมัน เรียนรู้เนี่ยเนี่ย เรียนรู้กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ แล้วเสียงนกได้ยินไหมเสียงรถได้ยินไหมเนี่ยมันก็ไปรอบทิศทางเห็นไหม แล้วเสียงอะไรมามันก็รู้รอบทิศทางแล้วก็กลับมารู้กำลังทำ นะ อย่างนี้เรียกว่าสงบแล้วรู้ ขณะที่รู้ว่าสงบด้วย สงบมาจากไหนอ่ะ ความเพียรกับสติอ่ะเป็นองค์ของสมาธิไง แล้วธรรมชาติที่รู้ ลมพัดมารู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
เออเนี่ยแล้วก็มาทุกอารมณ์ทุกทวารที่เข้าไปรู้แล้วก็มารู้สึกตัว เนี่ย ก็ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
แต่เหมือนโยมยังอยู่แบบอยู่ชั้น ประถมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นอนุบาลก็ยังไม่เป็นไร
อืม
<laughs> นะ
สูงกว่าอนุบาลหน่อยแล้วกัน
อนุบาล อนุบาลแปลว่าตามรักษาใช่ไหม
อ่า
ก็ตามรักษาจิต
อ๋อ
จิตที่มันไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ตามรักษาก็มารู้ตัวนั่นแหละเนี่ยเนี่ย เรียกว่าอนุรักขณาประทานอย่างนี้ก็ได้นะ นะ
บางคือบางบางช่วงเวลาโยมก็รู้สึกว่าอุ้ยความรู้สึกตัวดีจังเลย
เออ
พอพอบางช่วงเวลา <coughs> มัน
เหมือนไม่รู้อะไรเลย
อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอกรู้บ้างไม่รู้บ้าง เห็นไหมฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วมันหรอกไปเดือดร้อนอะไรก็มัน ปกติเราไม่รู้เรายังไม่เดือดร้อนเลย เราไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร เห็นไหมฮะ
แล้วความรู้สึกก็คือว่า <coughs> โอ้ย <coughs> เราไม่มีอะไรที่จะ เหมือนกับว่าช่วงที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรที่จะมา นำเสนอกับพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ก็เอาเท่าที่ไม่รู้นั่นแหละ คุยเรื่องที่ไม่รู้บ้างเลย
อ๋อค่ะ
เออแต่ตื่นนอนไว้ไม่รู้อะไรบ้าง
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นก็
เออมาเรียนรู้ไอ้ที่ไม่รู้ มันเหมือนกับ มีป้ายประชุมธรรมมา แล้วเอ๊ะจะเอาอะไรไปรายงานดีว่า ลำนองเนี้ยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรมารายงานหรอก เอาที่ทำอยู่แล้วอะตั้งแต่ตื่นจนหลับอะทุกวันทุกวันอะ นั่นแหละเอาที่ไม่รู้แหละมารายงาน มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าต้องเอาไอ้ที่รู้ๆมา
อ๋อโยมคิดอย่างนั้นค่ะแต่เอ๊ะวันนี้
เออ ไม่ต้องเอาเรื่องดีๆมารายงานด้วย
เราไม่รู้อะไร
คนที่ทำกรรมฐานนะเขาชอบคิดเดี๋ยวเอาอะไรเรื่องอะไรไปรายงาน และเรื่องที่ ไม่ดีไม่รู้ก็ไม่เล่า คนที่จะช่วยก็เลยช่วยไม่ได้ แล้วก็ไปทำต่อไป เพราะไม่มีใครช่วย เราคิดว่า เราไม่กล้าบอกหรอกเพราะบอกไปเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นก็รู้
อ๋อค่ะ
แล้วก็เลยไม่รู้ต่อไป แล้วก็ทำไปกี่เดือนกี่ปีก็เป็นอย่างนั้นแหละ พายเรือไม่แก้เชือก มันไม่มีใครช่วยหรอก
คือโยมรู้สึกว่าเออถ้าเรามีความก้าวหน้าเนี่ยพระอาจารย์จะได้แบบ
เออ
เออแบบเอ้ยลูกศิษย์นี่อืม
ไม่มีไม่มี
แล้วแบบไม่รู้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันก็
ไม่มี อ่าก็ไม่มีไม่ได้คิดอะไรก็บอกแล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ให้ได้ เอาเรื่องดีๆมารายงานเนี่ยไม่เอาหรอก เอาเรื่องที่ไม่ดีบ้าง นะ มันจะได้มันจะได้ไปเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งนะ
โยมจะได้
เรื่องดีๆไม่ต้องเอามาก็ได้ นะเพราะมันเข้าใจแล้วมันรู้แล้วไอ้ที่ไม่ไม่เข้าใจนี่สิลำบากตรงเนี้ย แล้วบางทีคิดว่ากลัวคนอื่นเขารู้ ไม่กล้าบอก ก็เลยไม่รู้ต่อไป แล้วก็ทำไปกี่เดือนกี่ปีก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่า เอาแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกแหมคิดอะไรมาก
ค่ะ